การรวมโต๊ะการแยกโต๊ะนะครับสำหรับการรวมโต๊ะและการแยกโต๊ะนั้นนะครับ จะต้องทำการเปิดโต๊ะทั้ง ทั้งคู่ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรวมโต๊ะหรือว่าจะเป็นการแยกโต๊ะ จะต้องทำการเปิดโต๊ะก่อนนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมมีโต๊ะอยู่สองโต๊ะ ผมต้องการที่จะรวมสองโต๊ะนี้เข้าด้วยกันนะครับ ผมก็ไปเลือกในส่วนของรวมโต๊ะ เลือกรายการ โต๊ะที่ต้องการรวมนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เป็นการรวมโต๊ะ นะครับ จากตรงจุดนี้ก็จะเห็นว่าโต๊ะห้ากับโต๊ะเก้ามีการรวมกัน นะครับ การรวมโต๊ะนี่อาจจะ รวมโต๊ะด้วย หรือว่ารวมบิลด้วย อาจจะรวมโต๊ะหรือว่าแยก แยกบิลด้วยก็ได้นะครับ จากกรณีนี้เป็นการรวมโต๊ะ นะครับ เป็นการรวมโต๊ะ หรือว่าเราต้องการที่จะแยกโต๊ะกลับคืนมา ไม่ต้องการรวมโต๊ะแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ แยกโต๊ะกลับคืนได้นะครับ ก็เลือกที่โต๊ะนะครับ ก็เลือกที่โต๊ะแล้วกลับคืนนะครับ ก็ถือว่าไม่มีการรวมโต๊ะแล้วนะครับ ครับ นี่ก็คือการรวมโต๊ะแล้วก็แยกโต๊ะ